งานแต่งที่ใดขอไม่นะคะเป็นได้แค่แขกรับเชิญ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณ Baroctar ค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นฤดูของงานแต่ง
คนนึงก็แต่งคนนี้ก็แต่งคนนั้นก็แต่ง
เหลือแต่เรานะคะที่เป็นแค่เพียงผู้ร่วมงานยังไม่ได้แต่งสักทีเพราะว่า ไม่มีแฟนไม่มีผัวพูดไปก็เศร้าวันนี้ก็เลยจะเอา Make Up ที่เข้ากับทุกธีมไม่ว่าจะงานไหนกูก็แต่งอย่างเงี้ยซึ่งจะรับประกันว่าสวยแต่ไม่แย่งซีนเจ้าสาวของเรานะคะ ขั้นแรกก็เริ่มกันที่การเตรียมผิวก่อนนี่อ้าวถืออยู่ในมือปะโถรู้เลยนะคะว่าวันนี้เราจะใช้ Maybelline Fit Me Fresh Tint นั่นเองตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกอุ๊ย ร้อนของใหม่มันร้อน โหมุกมุกเก่ามากเป็น tint ผิวนะคะของ Maybelline ตัวใหม่ล่าสุดเลยที่ผสมวิตามินซีอยู่ในนี้ที่ช่วยลดเลือนจุดด่างดำเนื้อสัมผัสแน่นอนพอมันผสมสกินแคร์เนี่ยมันก็จะมีความแบบบางเบาไม่ได้บอกว่าเป็นความหนาตึบเหมือนเวลาเราใช้รองพื้นนะและที่สำคัญคือใช้นิดเดียวผิวก็เนียนใส bright ขึ้นทันทีอ่ะเรามาดูเนื้อกันดีกว่าอันนี้ต้าใช้เบอร์สองนะฮะเนื้อก็จะแบบนี้แบบไม่ได้เหลวมากแล้วก็ไม่ได้ข้นมากนั่นเองนะคะเกลี่ยมาปุ๊บก็จะแบบ อุ้ย นูนๆให้ feeling ที่แบบว่านุ่มๆมากเลยนะแล้วใครที่บอกว่า
อุ้ยพี่คะหนูเป็นคนผิวคล้ำหนูจะเอาจากไหนมาโถเอ้ยพี่ก็มีกี่สี
เขามีด้วยกันทั้งหมดหกสีนี่ดิฉันสวอตไปให้ทุกคนดูแล้วนะคะทั้งหกสีมีตั้งแต่ผิวสีประมาณต้าเลยยันสีผิวที่เข้มขึ้นอีกนะคะหกสีเนี่ยตอบโจทย์สาวๆทุกเฉดเลยตรงนี้เขาจะเขียนเลยว่าเขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกต่อให้หนูจะทาแล้วหนูจะต้องไปเต้นลำหน้าขันหมากยังไงก็หน้าไม่ดำมาเรามาทาลงที่ผิวกันเลยดีกว่าใครที่กังวลว่าจะปิดรอยสิวไหมเอ่ยเดี๋ยวดูคุณแม่เนอะค่ะเดี๋ยวจะทาครึ่งหน้าให้ดูบีบออกมาลงที่หลังมือก่อนแล้วเราก็ทาลงไป จริงๆใครจะใช้แปรงก็ได้ต้าลองมาทั้งสองแบบแล้วนะ ก็รู้สึกว่าใช้อะไรก็ได้อะแปรงก็ได้นิ้วก็ได้พัฟ cushion ก็ได้ผลลัพธ์ออกมาไม่ได้ต่างกันมากตัวนี้เนี่ยไม่มีน้ำหอมนะจ๊ะแล้วก็ไม่ได้มีสารอะไรก็ตามที่ทำให้ก่อเกิดการแพ้ไม่อุดตันด้วยแล้วก็เหมาะสำหรับคน sensitive skin สุดๆข้อดีอีกอย่างนะที่รู้สึกได้เลยคือคนผิวมันใช้ได้คนผิวแห้งใช้ได้ใช้มาสองสามรอบแล้วก็รู้สึกว่า finish ดีมากๆๆๆๆอะสาวไทยใช้แล้วจะไม่รู้สึกว่าเออมันจะวอกมันจะลอยอะไรเงี้ยถ่ายรูปออกมาแล้วหน้าไม่เมือกด้วยอันนี้เลิศมากอ่ะเรียบร้อย before and after สังเกตว่าใต้ตาที่คล้ำๆเห็นปะ bright ขึ้นทันที แต่เดี๋ยวจะซูมให้ดูตรงจมูก ฝั่งนี้คือเบิกบาน เป็นรูๆ แต่ฝั่งนี้คือเรียบเนียน นี่ไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์เลยนะศูนย์ เนียนมาก เนียนจริง packaging อ่ะเขาทำมาเพื่อให้มันเป็น pocket ที่แบบพกไปไหนก็ได้ นี่คือ สามสิบมิลลิลิตร ที่ปริมาณเท่ากับอยู่ในขวดอันใหญ่ๆตอบโจทย์สุดๆ มาจากนั้นเรามาลงอีกข้างหนึ่งดีกว่านะคะ เพราะว่าดิฉันจะไปงานแต่งงานครึ่งหน้าแบบนี้ก็ไม่น่าได้ อ่ะเรียบร้อยนะคะสำหรับการเลิงคุณ Maybelline Fit Me Fresh Tint นั่นเองความเนียนอะยืนหนึ่งลำดับที่หนึ่งและนี่ยังไม่ขนาดยังไม่ลงแป้งนะคุ้มมากแนะนำว่าให้ซื้อเป็นแบบขวดไปเลยเธอได้ใช้ทุกวันแน่นอนถ้าสมมติว่า
หนูจะเอาซองได้ไหมหนูต้องเป็น backpacker แต่ว่าหนูก็อยากสวย
เขามีแบบซองนะคะเบอร์สามห้าเจ็ดเนี่ยก็จะมีขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปถ้าสมมติว่าเป็นร้านคุณหมายเลขเจ็ดเนี่ยก็จะมีเบอร์ห้ากับเบอร์ศูนย์เจ็ดนั่นเองนะคะสองเบอร์แต่ตอนนี้นะคะเราไปลงแป้งฝุ่นกรุบกรุบกริบกริบแล้วเดี๋ยวเราไปแต่งตากันดีกว่าไปดูกันค่ะ ลงแป้งฝุ่นเบาๆเนาะ อ่ะงานตานะคะเป็นน้ำจิ้มน้ำซอยให้ดูโทนสีแบบว่านูดติดส้มนิดๆต้าลองพยายาม match กับทุกชุดแล้วแล้วค้นพบว่าเป็น Make up ที่เข้าได้กันทั้งหมดไม่ว่าจะสีอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่งไม่ยากมากไปงานกลางคืนได้ไปงานตอนเช้าได้เรื่องคิ้วต้าไม่ได้เขียนให้ดูนะเนื่องจากต้าก็คิดว่าทุกคนน่าจะเอาคิ้วให้มันสีใกล้เคียงกับผมของตัวเองอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งตากันดีกว่า ได้ค่ะ ขั้นแรกเราใช้โทนสีประมาณนี้เนาะออกทางส้มนิดนึงแต่เดี๋ยวเราจะลงสีนี้ลงไปก่อนนะคะแต่อันนี้นิดนึงเพื่อไม่ให้มันเข้มจนเกินไปจากนั้นก็ blend เลยค่ะ ใช้เป็น shimmer ก็จะทำให้ตาเราดูมีประกายยุบยิบยุบใจ ทาลามายัน ขอบตาล่างด้วยเด้อ จากนั้นเราจะแตะสีออก matte นิดนึงนะคะเพื่อเกลี่ยขอบให้มันดูฟุ้งใช้สีประมาณอันนี้นะคะ nude nude เนื้อเนื้อชมพูแล้วก็เอามาวนรอบๆนี้จากนั้นเราจะใช้สีน้ำตาลโทนโทนนี้นะคะไม่จำเป็นต้องเข้มมากลงไปก่อนหนึ่ง layer ลงไปตรงช่วงบริเวณตรงนี้นะคะค่อยๆกดแล้วก็ใช้แปรงเมื่อกี้ที่เราทาอายแชโดว์ ค่อยๆสะกิด blend แล้วก็ขอบตาล่างไม่ต้องเลยกลึ่งกลางตานะคะแค่ประมาณนี้จากนั้นเราจะใช้สีน้ำตาลเข้มของทั้งคู่อันนี้นะคะมาผสมกันเอ่อเราพยายามไม่ให้มันดู matte จนเกินไปและไม่ให้มันเป็น shimmer มากจนเกินไปดูมีมิติซ้อนๆประมาณหนึ่งเนาะเราก็เลยต้องเอาสองสีผสมกันแล้วเวลา blend เนี่ยมันจะได้นัวเห็นปะมันจะไม่มีกลายเป็นแบบปื้ดๆเป็นก้อนอะไรเงี้ยเริ่มตรงนี้ ใช้วิธีการแตะๆถ้าใครมือแม่นแล้วก็จะแบบบวบลงไปเลยก็ได้ มีโครงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ใช้แปรง เกลี่ยคือเราไม่ได้เอาแบบว่า คัดเบ้าเอาตายนะ ดังนั้นไม่ต้องขนาดนั้นนะคะแล้วก็ข้างล่างด้วยเหมือนเดิมแปรงเกลี่ยจากนั้นเราจะใช้ shimmer shimmering ในเซตนี้นะคะต้าจะผสมสองสีนี้ชมพูกับทองที่เปลือกตาด้านบนส่วนข้างล่างจะใช้อันนี้ผสมกับสีขาวมันจะได้มีการเรียงลำดับ layer ที่มีความแตกต่างทางสีแล้วมันจะดูเหลื่อมสวยกว่าเราจะเอาข้างบนก่อนสีชมพูผสมสีทองแล้วก็ฟาดไปเลยจ้า เลยมาตรงช่วงหัวตาได้เลยนะคะหรือใครรู้สึกว่าตัวเองอยากให้มันมีความ shimmer แบบโบ้มากดู floss มากๆอ่ะใช้นิ้ววนแล้วก็ทาก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทับ glitter เฉพาะจุดอีกที คนตาตี่ๆอย่างนี้ฉันก็สองชั้นหลบในอะไรเงี้ยแนะนำว่าให้เลยมายันข้างบนรอยพับตาแบบนี้นะคะมันก็จะเล่นแสงประมาณนึงแต่จะไม่มากจนเกินไป ทีนี้ใครอยากทำ dolly eye ทำเลยนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้อยากมีไม่ต้องทำก็ได้ แต่วันนี้ดิฉันจะทำค่ะ Dolly eye กรุบหนึ่งแล้วเราก็ shimmer ขาวผสมชมพูนะคะทาลงไปทาให้ทับตัวเส้น dolly eye ไปเลยนะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าโอ๊ยเดี๋ยวมันจะไม่เห็น dolly eye มันเห็นอยู่แล้วหนู จากนั้นเอาแปรงมาเก็บรายละเอียดหน่อยพวก shimmer ที่มันมีความตกค้างอะไรแบบนี้มันก็เด้นก็ดอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เก็บเกลี่ยให้เรียบร้อยและเราจะใช้ shimmer อันที่มีความขั้นกว่า เช่นประเภทนี้ที่พวกมีแบบเม็ด glitter ที่ค่อนข้างแบบใหญ่ๆนิดนึงนะคะ ลงไปเฉพาะจุด อย่างเช่นข้างบนต้าจะลงสีเหลืองอันนี้ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นสีชมพูอันนี้นะคะ tap ลงไปช่วงกลางตาอย่างนี้ เห็นปะมันก็จะมีความ เล่นแสงมากกว่าปกติโอเคข้างล่างเป็น glitter ชมพูนิดหน่อยพอนี่ประมาณนี้จากนั้นเวลาถ้ามันโดนแสงเห็นว่ามันก็จะมีความวาวขั้นเหนือกว่าแล้วเราก็มาเขียนอายไลเนอร์กันค่ะ อายไลเนอร์จะเขียนเป็น cat eye หรือเขียนเป็นทรงตรงแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าดูตาม character ของตัวเองละกันอย่าไปบอกว่าโอ๊ยเราจะต้องสายหวานเท่านั้นบางคนอาจจะอยากเปรี้ยวอยู่ก็เชิดขึ้นชิดขมับไปเลยแต่รอบนี้เนี่ยด้วยความที่ได้อยากให้มันดู soft ๆลงหน่อยเนาะจะเขียนตรงๆนะคะ ใช้สีน้ำตาลเกือบเข้มก็ได้อย่างที่ต้าใช้หรือจะใช้เป็นสีดำไปเลยก็ได้นะ อืมส่วนตัวต้าว่ายาวประมาณนี้กำลังโอเคติดขนตาปลอมถ้าใครจะรู้สึกว่าสะดวกใจจะปัดแค่ขนตาธรรมดาก็ได้แต่ถ้าติดขนตาปลอมแนะนำว่าเลือกขนตาปลอมที่เป็นช่อเบาๆซึ่งเดี๋ยวฉันไปติดขนตาปลอมก่อนเดี๋ยวมานะคะ อ่ะช่วงตาช่วงคิ้วเราเรียบร้อยนะคะก็จะได้ Make Up ที่บอกแล้วว่ามันมีเวอร์จนเกินไปแต่มันก็ดูแบบ <laughs> จากนั้นเนี่ย shading ต้าไม่รู้ว่าจะสอนอะไรแหละเพราะว่ามันก็ตามรูปหน้าของคนคนนั้นเนาะแล้วก็การเลือกใช้สีจำเป็นไหมว่ามันจะต้องไม่เข้มมากไม่อะไรถ้าอ่อนหน่อยก็ดีเอาแค่รู้สึกว่ามีเงาก็พอนะคะไม่ต้องแบบ เพราะว่าเราอย่าลืมว่าบางทีเราสาดแฟลชเข้ามาบางทีเราถ่ายรูปเข้ามาอย่างเงี้ยมันจะทำให้หน้าเราดูยิ่งมีเฉดที่คมเกินไปแล้วก็สีแก้มก็แนะนำว่าถ้าเป็นงานอะไรแบบนี้ที่อยากให้มันดู forever อยู่ได้นานๆถ่ายรูปออกมากี่ครั้งก็ไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยก็แนะนำเป็นโทนออกแนวใกล้เคียงสีความเป็นจริงก็พวกเนี่ยเห็นปะโทนชมพูกำกำแดงๆนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะแต่ undertone จะออกชมพูประมาณไหนก็เลือกเอาที่เข้ากับสีผิวตัวเองแต่จะใช้ชมพูโทนประมาณนี้นะคะไม่แดงมากไม่ชมพูแปลนไปแล้วก็วันนี้จะเลือกทาช่วงบริเวณโหนกแก้มนะคะเวลายิ้มต้องไปรับดอกไม้อย่างเงี้ยแบบ สีแก้มมันจะได้อยู่ตรงช่วงโหนกแก้มแล้วมันก็จะได้เปล่งออกมานะฮะ ไม่ต้องปัดแรงมากนะ เอาแค่แบบ พอขึ้นสีเล็กน้อย เอาแค่พอดี อืม ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลงไฮไลท์เลย ไฮไลท์ก็ตามแต่ใจเธอจ้า อยากจมูกทะลุอะไรเบอร์ไหนก็เอาเลย ถ้าใครผิวแห้งแนะนำนะคะว่าให้ลงตรงช่วงโหนกแก้มอาจจะเยอะหน่อย แต่ถ้าใครเป็นคนผิวมันอยู่แล้ว ก็ลงแค่ประมาณพอดีก็ได้ เพราะจริงๆแล้วเราใช้ Fit Me Fresh Tint เนี่ยผิวเราอะยังสะท้อนไฟได้ดี ดังนั้นเราไม่ต้องไปหนักไฮไลท์สร้างมิติหน้าเยอะขนาดนั้นก็ได้นะคะ สีลิปยังคงให้อยู่ในโทนออกแนว ชมพูกลีบกุหลาบ ชมพูนวลๆชมพูนูดก็จะเป็นการที่เข้าได้กับทุกอย่างงี้ ปึ๊บ finish look ของวันนี้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันไปทำผมแวบนึงนะคะ เดี๋ยวมาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะกับลุคการไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ เข้าได้กับทุกสีชุด ไม่ดูเยอะจนเกินไป ไม่แน่ว่าเราอาจจะ
มีเพื่อนเจ้าบ่าวดีๆสดๆสักคน
อาจจะทำให้เราปากันแหมในงานก็เป็นไปได้นะคะ
และถ้าอยากได้ลุคที่มีงานผิวดูธรรมชาติ แต่เนียนกริบแต่สวยและยังดูผิวแบบดูใสอยู่นะคะ แน่นอนว่า
ขาดอะไรไม่ได้คะ Maybelline Fit Me Fresh Tint ขวดนี้ที่มีวิตามินซีช่วยลดเลือนจุดด่างดำด้วย มีกันดงกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก มีสกินแคร์ในนี้ช่วยบำรุงผิวไปในตัว ที่สำคัญสุดๆเลย คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ คน sensitive skin ใช้ได้ ไม่มีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ารำคาญเคืองใจอะไรเงี้ย ไม่มีแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะเขามี Bare Skin Technology ด้วย ทาไปแล้วยังดูเป็นผิวแล้วก็บางเบามากๆสำหรับใครที่ไม่ชอบให้มีรองพื้นหนักหน้า Fit Me Fresh Tint เหมาะสุดๆไปเลยครับผม ก็อย่าลืมว่าเขามีแบบคูณซองแบบนี้ด้วยนะคะ ทั้งขวดทั้งซองไปเลือกเอากันได้เลย แบบขวดนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกที่เลยมีวางขายเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าชอบแบบซองแบบนี้นะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาท เบอร์ สาม เบอร์ ห้า เบอร์ เจ็ด มีขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป แต่ถ้าเอาร้านสะดวกซื้อหมายเลขเจ็ดของเรานั้นนะคะ ก็จะมีเบอร์ ห้า แล้วก็เบอร์ เจ็ด นะคะ ไปเลือกเอาดู แต่อย่างที่บอกว่าเชียร์แบบขวดจริงๆนะ เพราะว่าทุกคนได้ลองใช้ปุ๊บทุกคนจะใช้ติดไปเรื่อยๆทุกวันแน่นอน สำหรับวันนี้นะคะ ผิวพร้อม พร้อมจะออกไปเดินขันหมากของเพื่อนแล้ว ดิฉันขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เวลาที่อัดเนี่ย เหมือนจะอยู่ในสตูดิโอ แต่ว่าเช้ามากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครเอาไปแต่งแล้วได้ช่อดอกไม้ เอ้ย ในงาน หรือเอ้ย ได้ผัวจากในงานมา อย่าลืมมาเมาส์กันนะคะ ส่วนนี้ใช่ไปแล้ว ฝาก Maybelline Fit Me Fresh Tint ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ งานแต่งที่ใด โอ๊ย เลิกร้องเถอะ บ๊ายบายค่ะ